สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับคลิปนี้จะมา เล่าให้ฟังเรื่องการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ของกรมปศุสัตว์นะครับ คือ ใครที่เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน กับ กรมปศุสัตว์นะครับก็มีสิทธิ์ได้รับ เยียวยาเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน เริ่มจ่ายพฤษภา ห้าพัน จ่ายมิถุนา ห้าพัน จ่ายกรกฎา ห้าพัน รวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ โดยเงื่อนไขนะครับ ผู้ที่จะได้รับเยียวยา เกษตรกรจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์กับกรมปศุสัตว์ อยู่แล้วนะครับ อันที่สองก็มีการปรับปรุงข้อมูลด้านปศุสัตว์ เป็นปัจจุบันปีละหนึ่งครั้ง คือ ปรับปรุงด้านปศุสัตว์ก็หมายความว่ามีการไปแจ้งปศุสัตว์เพิ่มว่าเลี้ยงสัตว์กี่ตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงทำนองนี้นะครับแต่ว่าเคยขึ้นทะเบียนไปแล้วได้เงินนะครับ เอามาดูหลักเกณฑ์นะครับเคยขึ้นทะเบียนไปแล้วได้เงินนะครับสอง มาดูกรณีกรณีเลี้ยงโคนม กรณีเลี้ยงโคเนื้อโคนมกระบือสุกรแพะแกะและสัตว์ปีกให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง การเลี้ยงแม่โคนม ตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปนี่ ก็เรียกว่า มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับเป็นมีสิทธิ์ลงทะเบียนเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์สองการเลี้ยงโคกระบืออย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะครับ สามการเลี้ยงสุกรแพะแกะหรือ แพะแกะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันตั้งแต่ห้าตัวขึ้นไป ต่อไปการเลี้ยงสัตว์ปีก ตั้งแต่สิบห้าตัวขึ้นไป ข้อสามกรณีจำนวนสัตว์ที่เลี้ยงไม่เป็นไปตามข้อสอง ต้องมีการเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นร่วมด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งชนิดนะครับ อันนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ทีนี้การขึ้นทะเบียนนะครับขึ้นทะเบียนเกษตรกร ผู้เลี้ยงสัตว์นะครับเกษตรกรรายใหม่ให้นำบัตรประจำตัวประชาชนไปติดต่อนะสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ นะครับอำเภอที่ท่านดำเนินการด้านเลี้ยงสัตว์นั่นแหละครับ ส่วนเกษตรกรรายเดิมติดต่อนะสำนักงานปศุสัตว์อำเภอที่ท่านเลี้ยงสัตว์นั่นแหละเพื่อขอปรับปรุงข้อมูลด้านปศุสัตว์ให้เป็นปัจจุบันปีละหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนการยกเลิกใครที่ เคยขึ้นทะเบียน เกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์ไปแล้วอยากจะยกเลิกเพราะว่าเลิกเลี้ยงสัตว์ไปแล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อยกเลิกได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะครับ ทีนี้ ใครที่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับอยากจะ ตรวจสอบว่าตัวเองมีชื่อไหม มีมีชื่อมีเป็นสถานะเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ไหมก็สามารถกด กดลิงก์นะครับลิงก์เราจะเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกหนึ่งลิงก์แล้วก็คำอธิบายใต้คลิปหนึ่งลิงก์นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมาหน้านี้ครับ มาหน้าตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมปศุสัตว์ท่านก็มือปรากฏตรงนี้นะครับก็ใส่เลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ สมมติใส่เลขประชาชนสิบสามหลักเข้าไปนะครับ เมื่อใส่เลขประชาชนสิบสามหลักเข้าไปก็ ใส่เลขประชาชน สิบสาม หลักเข้าไปเสร็จแล้วก็ ก็กดค้นหาตรงนี้กดตรวจสอบข้อมูลนะครับ ถ้ามีชื่อก็มีสิทธิ์รับเงิน เยียวยาเกษตรกร หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอาลองเข้าไปกดดูที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปและคอมเมนต์แรกนะครับ สวัสดีครับ